ด้วยศาลากลางจังหวัดสุโขทัย ตามหนังสือที่สทศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดจุดสองทับวสี่หกหนึ่งศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม เรื่องแนวทางการดำเนินการโครงการพัฒนาเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ของเศรษฐกิจฐานรากภายใต้กลุ่มแผนงานโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน พื้นฐาน ของโอกาส และศักยภาพของท้องถิ่นระดับพื้นที่ ด้วยสำนักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้กำหนดการดำเนินการโครงการพัฒนาและเสริม ความเข้มแข็งของ เศรษฐกิจฐานราก โดยเน้น ส่งเสริม การจ้างงานอย่างต่อเนื่อง พัฒนาทักษะอาชีพ กระตุ้นการบริโภคและลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อสร้างความ เข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก สร้างอาชีพและยกระดับรายได้ ของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งจะมีดำเนินการกิจการ สี่ด้าน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเดือย อำเภอกงไวราชจังหวัดสุโขทัย เสนอโครงการ ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายรอบหนองมูล รอบนอกรวมสามช่วง ช่วงที่หนึ่งกว้างสี่เมตร ยาว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร ช่วงที่สองกว้างสี่เมตร ยาว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เมตร ช่วงที่สามกว้างหกเมตร ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร ภาพเดิมเป็นถนนลูกรังครับ นี่